แก้วเคลื่อนไหวแล้วขอฟาดหลังเจอดราม่าสีผมงานวิวาห์ เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยวานนี้สำหรับคู่รักสุดแนวรักการเดินทางแก้วจริญญากับโทนี่รากแก่น หลังจากมีการขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีการจัดพิธีขึ้นที่เดอะสเปนนิสแตร์เขาใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศสุดซึ้งและอบอุ่นสุดๆ จากที่เราทราบกันว่าเธอเจอทั้งดราม่าเรื่องการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งวางเท้าที่คอนโซลหน้ารถ หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะมีพระหรือไม่มีก็ไม่ควรทำเช่นนี้ ต่อมาวันงานแต่งเธอก็ยังถูกดราม่าเรื่องสีผมว่าทำผมสีนี้ไม่เหมาะกับชุดไทยที่สวมอยู่ ในขณะที่หลายคนมองว่าเป็นตัวแก้วดีที่สุดแล้ว พร้อมกับประกาศอยู่ทีมแก้ว ล่าสุดเช้านี้ สิบสอง ธันวาคม แก้วได้โพสต์ถึงประเด็นดราม่าครั้งแรกผ่านทวิตเตอร์ว่า กิริยามารยาทสำคัญกว่าสีผมและทรงผม ขอบคุณค่ะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธออย่างมากมาย